ชมพู่ ก่อนบ่ายตื่นเต้นหนักมาก ลั่นอีกวันเดียวได้เป็นเจ้าสาว นับถอยหลังเหลืออีกแค่1วันเท่านั้น ที่นักแสดงตลกสาวชมพู่ ก่อนบ่าย และแฟนหนุ่มบอยวัชรพงศ์กำลังจะควงแขนเข้าสู่ประตูวิวาห์กันแล้ว เรียกได้ว่าความรักของทั้งคู่นั้นได้ก่อตัวจากความรู้สึกดีๆจากรุ่นพี่และรุ่นน้อง สนิทกันช่วงที่ฝ่ายหญิงผิดหวังจากความรักครั้งเก่า ได้ฝ่ายชายเข้ามาช่วยดูแลและเยียวยาหัวใจให้ จนตกลงลองคบหาดูใจกันแม้จะไม่ได้มีการคุกเข่าขอแต่งงาน ท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกเหมือนคู่อื่นๆ แต่คู่รักคู่นี้ก็รักกันมาก ชนิดที่ว่าคนของข้าใครห้ามแตะ ล่าสุดสาวชมพู่ได้โพสต์ภาพผ่านทาง IG พร้อมข้อความที่ปิดความตื่นเต้นดีใจไว้ไม่ไหวว่า ใกล้เข้ามาทุกที อีกวันเดียวเท่านั้นจะเป็นเจ้าสาวแล้วจ้า ทั้งนี้ทางทีมงานก็ขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะคะ ขอให้ชีวิตคู่มีแต่ความสุข ไร้อุปสรรค และขอให้รีบๆมีน้องตัวน้อยมาให้แฟนๆได้ชื่นชมกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ